เดี๋ยวพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศที่จังหวัดอุบลราชธานีกับอุทยานนาควัตในการบวงสรวงเจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีประทุมมา เก้านาคาธิบดีและนาคราชสี่ตระกูล เปิดทรัพย์นาคราชให้โชคเฮงๆ รวยๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ที่อุทยานนาควัต ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการจัดพิธีบวงสรวงเจ้าปู่ศรีสุทโธ เจ้าย่าศรีปทุมมา เก้านาคาธิบดี และนาคราชสี่ตระกูลขึ้น โดยมีผู้ซอยศาสตราจารย์ ดร.พลพันธ์ เลิศจันทรางกูร ที่ปรึกษาอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ พร้อมกับอาจารย์รินลดา ตื่นมารวย หมอเค้กดลบันดาลและประชาชน เข้าร่วมประกอบพิธีบวงสรวงจุดเทียน เปิดทรัพย์นาคราชส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยในการบวงสรวงเทื่อนี้ค่ะ เพื่อเป็นการขอพรในด้านต่างๆ บ่ว่าสิเป็นโชคลาภ ความร่ำรวย การคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากอันตราย การส่งเสริมให้ชีวิตรุ่งเรือง การขจัดปัดเป่าโรคภัยต่างๆ เสริมความเป็นสิริมงคล อำนาจบารมี ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต นำพาความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและชีวิตที่เป็นอยู่ที่ดี นอกจากนี้ค่ะยังมีการส่งมอบกล่องของขวัญนะคะ โดยทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่เพิ่นใส่ในเรื่องของสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน การดูแลสุขอนามัยให้กับสตรีและครอบครัวกลุ่มเปราะบางในชุมชน เป็นข้าวสารค่ะจำนวน 120 กระสอบ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ซอยลดภาระค่าใช้จ่าย มีกำลังใจและความหวังในการดำเนินชีวิตที่เข้มแข็ง กระตุ้นให้คนในสังคมตระหนักถึงการซอยเหลือและสนับสนุนสตรีกลุ่มเปราะบางในรูปแบบต่างๆ ให้สามารถเข้าถึงบริการและสิทธิสวัสดิการสังคม โดยบ่ถิ่มไผไว้ข้างหลัง พร้อมทั้งส่งมอบเลขมงคลในโอกาสมื้อสุดท้ายในปฏิทินโหราศาสตร์ไทย นั่นก็คือหมายเลข 2 หมายเลข 5 และก็หมายเลข 7 ย้ำอีกเทื่อหนึ่งกับตัวเลขมงคลค่ะ นั่นก็คือ 2 5 และก็ 7 มีเสียงส่วนหนึ่งนะคะ จากทางที่ปรึกษาอธิบดีกรมพัฒนาสังคมนะคะ ไปฟังเสียงส่วนหนึ่งกันค่ะ
สองอาจารย์นะครับ ท่านจัดพิธีบวงสรวง แล้วก็ได้นำข้าวนะครับ 120 กว่ากระสอบนะครับ ได้เอามาแจกในกลุ่มของชาวบ้านกลุ่มเปราะบาง ในพื้นที่ตำบลหนองบ่อนะครับ โดยเฉพาะหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 เรามาร่วมกิจกรรมทำบุญตรงนี้ เพื่อให้ชาวบ้านนะครับ กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้ได้มีเกี่ยวกับสิ่งอุปโภคและบริโภคต่อไป และเราก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาว เราก็จะอาจจะมีในส่วนของผ้าห่มในโครงการต่อไป
คือมีความเชื่ออยู่แล้วเกี่ยวกับในเรื่องของสายยานนาคราชเนาะ แล้วก็สถานที่ตรงนี้ค่ะ อุทยานนาควัฒน์เนี่ย ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงเรื่องของอนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็สายมูควบคู่ไปด้วยนะคะ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์หรือในเรื่องของแรงศรัทธาที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมีกับสายยานนาคราชเนี่ย อาจารย์ลีมองว่าที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่มีพลังมาก แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีพร้อมแล้วก็ครบทุกอย่างนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือเป็นโอกาสดี ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่ส่งท้ายปี 2568 นะคะ